สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นกิจกรรม Happy Time นะคะ หรือเรียกง่ายๆคือมันจะเป็นกิจกรรมที่ไว้ให้ทำกับครอบครัว คนที่อยู่ครอบครัวเดียวเราค่ะ
ให้แม่วาดรูปอะไรคะ
แมวละกันค่ะ วาดตัวอะไรสัตว์อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะ แต่ขอให้มีสัตว์ที่อยู่ในโจทย์อยู่ในนั้นนะคะ
โอเค งั้นไปวาดกันเลยเนาะ
ได้ค่ะ นี่เจ้าแมวเหมียวตอนนี้กำลังจะพยายามปีนขึ้นต้นต้นเพื่อจะไปช่วย ช่วยแมวเหมียว กิน หาหาอะไรนะ เอาไข่นกไปค่ะ แมวเหมียวจอมซนตัวนี้ก็แอบดูโอ้เมื่อไหร่จะได้กินไข่โอ้เมื่อไหร่จะได้กินไข่นะจับวาดเพิ่มเติมให้แม่ค่ะ เป็นวาดนกตัวใหญ่ ๆ แม่มันค่ะกำลังบินมา เจ้าแมวเหมียวจอมซนไม่รู้เลย ตัวสูงก็ต้องแบบนี
โอ้้มาแล้ว เจ้าแมวไม่รู้ซะแล้ว
ไม่ใช่ตัวเดียว
มีอีกเหรอ พ่อมาด้วย
ใช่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 พอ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 พ่อค่ะจะมาด้วย โอ้นกเนี่ยดุกว่าแม่อีกนะคะ ขนเรื่องหมดแน่นอนขนเรื่องหมดค่ะ สีลวดกีดาบกีบาดโฮเดบกีดุมโฮโตซูเดียเอกาบา เอาละเจ้าแมวเหมียวไม่รู้ตัวว่าแม่นกกำลังมา เธอเป็นใครจะมาขโมยไข่ลูกฉันได้ยังไงเธอจะมาขโมยมวยรังของฉันหรือจะมาขโมย
ฉันจะมาขโมยลูกนก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย